ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Fit Eye Channel กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันเช่นเคยนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่หายห่างห่างหายไปนานนะ เพราะว่าพอดีช่วงนี้เป็น เป็นไข้นะครับทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแบบเสียงมันก็ไม่ค่อยมีนะ โอเคนะครับ ผมก็เลยว่างๆก็นะครับ มาจัดไอ้นี่ซะเลยโอ้ยหรือปิด โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปหา เออสิ่งเล็กๆนะครับที่เรียกว่า Wither Skeleton นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะ ก็จะเป็นแบบเหมือน skeleton แหละ แต่ว่ามันจะตัวใหญ่กว่านะครับ แล้วก็อยู่ใน Nether เท่านั้นนะครับ มันจะอยู่ที่เนฟ Nether ไอ Nether Fort อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็จำไม่ได้หรอก โอเคนะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเอาของเก็บแป๊บนึง ดง <laughs> เวอร์นี้ก็เล่นอยู่บ้างนะครับ ก็นานๆทีเข้ามาเล่น แต่ช่วงนี้ก็เหมือนจะ เริ่มเข้ามาเล่นบ่อยๆแล้วนะครับ มันก็นะ โอเค เดี๋ยว เอ่อ ขาดอะไรอีกไหมเอ่ย อืม แต่เพลง เสียงเพลงประกอบนี่ก็ระทึกขวัญยิง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นะครับ ก็ให้สบายใจดีนะ <coughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถึงจะเป็นใครก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะคิดถึงกันไง เออ นี่นะครับ โอเค ก็คือไอ้ที่ ก็คือจุดเกิดของพวก Wither Skeleton ครับ มันจะเป็น อูอูอูแหลกแหลก รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้า ลืมเอาธนูมา อี กำ เอามายิง แก๊สนะครับ โอ้ กำเลย ลืม ลืมเอาธนูมาฮะ เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสิ่งสำคัญ โอเค สุดขี้มูกซื้อซาสุดซาดเลย อยู่ใน fighting นะครับ ธนูผม เอาแค่หกสิบสี่อันพอ เราไม่น่าใช้เยอะหรอกนะครับ โอเค ถามว่าทำไมเราต้องไปหา Wither Skeleton ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะ เพื่อที่เราจะ เราจะเอาหัวของมันนะครับ ก็คือ พอเราฆ่ามันเนี่ย มันจะ drop อยู่สามอย่างนะครับ สองอย่างแรกก็จะเป็น โคนะครับ โคกับกระดูกนะครับ กระดูกนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ drop หัว หัว skeleton ของมันนะครับ แต่ว่าโอกาส drop มันจะ มันจะ drop ยากหน่อยครับ ประมาณผมใช้ looting สามฆ่าไป ร้อยกว่าประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัวถึงมันจะ drop นะครับ ซึ่งข้อเสียคือมันเกิดยากนะครับ โอเค อุ้ย เสียงเพลงช่างระทึกขวัญจริงๆ ถ้าผมจะไม่ผิดไอ้โอ้ ถ้าลองลองคิดดูนะครับ ถ้าผมตีตัวใดตัวหนึ่งนี่ มันจะเป็นยังไงหนอ เพราะผมจะไม่ผิดไอ Nether ที่ผม เอ้ย ไอ Nether Fortress ที่ผมไปหาน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะไอ Nether Fortress อันนี้มันไม่มีนะ โอเค อืมลาวาแบบเน้นๆ easy go easy go โอเค ถ้าเราโดนแก๊สก็ in the end แทนนะครับ เอ้ย แล้วผมลืม โอ้ ลืมเอายากันไฟมาว่ะ เวรกรรม อืม เสียงเพลงไม่ระทึกขวัญสิจ๊ะ ถ้าเราได้ยินเสียงแก๊สมันพูดนะครับ ก็เพ่นกันป่าราบนะครับ โอเค อื้อหือ มัน มันจะมีฮีโร่ อื้อหือ ซาวมันจะไม่โผล่ฮีโร่บายมาแล้วลูกพี่ อืม คู่ คู่ ผมก็จำไม่ได้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า อุ้ย นี่ มีท็อต แสดงว่าอยู่แถวนี้ครับ ไม่แน่ ก็เป็นได้ เอ้ย นั่นไง พอเห็นละ อุ้ย ยิง ยิงมันก่อนครับ ปิ้ว เอาไม่โดนไอ้หำ อื้อ เอาไม่ ไม่ตาย แกละไป ดูได้มัน drop กะ ghast tear หรือเปล่า น่าจะ drop นะครับ ไม่ drop เว้ย อันนี้น่าจะเป็นเสียงเพลง music ดัง มันระทึกขวัญ ดีนะที่ฆ่าพวก พวกแบบ โอ้ย ขี้มูก <laughs> ที่ฆ่าพวกแบบพวกแก๊สกับ หรือว่าพวก เอ่อ อย่างอื่นที่ไม่ใช่ pig zombie ด้วยกันเนี่ย ดีนะครับว่ามันจะไม่ลด stamina เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลด stamina อะไรนะ ที่พวก pig zombie มันจะมาตีนะครับ โอ้โห ทางเดินนี่มัน <laughs> มันน่ากลัวจริงเลย ผมเลยไม่ค่อยชอบมา Nether ไงครับ มันโหดร้ายเกินไปงะ โอเค เรา เราจะใช้อันนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากร โอ้ย ผมรู้สึก lag ถึงความ lag ครับ Nether นี่มัน lag จริงๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ทำไมเกม อีเกมนี้มัน lag lag มากเลย อู้เฮ้ย ส่งคุณครูไป แช่ออนเซ็นเหรอ นี่ครับ แช่ยาวไปเลย แช่ยาวไปเลยมึง อุ้ย อืม ผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะ อ่านี่ไงทางขึ้น นะครับ เราจะทำทางขึ้นกันเลย เอ่อ ยังไงดี คือมีสองอย่างคือผมจะ ต่อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ตรง เฮ้ย ตรงนี้มันได้ เอ้ย นี่ไงครับ ได้ยินเสียงกระดูกเดินไหมครับ นั่นแหละครับ มันต้องเป็นสิ่ง อุ๊ย อืม ผมขอปรับระดับที่ easy พอนะครับ เพราะมันโหดมากเลย มันแบบ มันไม่ easy go ตามนะครับ Hello โอเค ผมจะไปฆ่ามันนะครับ มันเป็นข้าศึก มันต้องถูกฆ่า ว่าจะฆ่าลือ อื้อ โอเค อุ้ย นี่ไงครับ นี่ดอกหัว อุ้ย โอ้ตกใจ <laughs> เกือบไปตี อืม เกือบ easy die แล้วไงตู มา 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 อุ้ย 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 กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่คุณต้องระวังเวลา Wither ตีนะครับ เพราะว่าเวลามันตีเนี่ย ผมอธิบายก่อนละกัน เวลามันตีเนี่ย หลอดเลือดของคุณจะเป็นสีดำนะครับ แล้วคุณก็จะติดสถานะอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมเจ็บโชว์แล้วกัน เจ็บโชว์ ขอกินก่อน อย่าตีเขานะตัวเองครับ นี่ครับ มันจะ มันสถานะ Wither นะครับ ตอนแรกผมก็จะพูดว่าสถานะ Wither แหละ แต่ผมไม่แน่ใจไง อ๋อใช่ ว่าคุณห้ามปักไฟนะครับ เพราะว่ามัน มันนึกถึงพวกม็อบ ม็อบธรรมดานะครับ มันจะไม่เกิดนะครับ มันจะเกิดเฉพาะในสถานที่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น อุ้ย ไม่เงย <laughs> มันน่ากลัวจริงๆเลย ถ้าเป็นสถานที่ธรรมดามันจะ มัน มันจะไม่เกิดนะครับ โอเค พูดง่ายดีนะครับ คือมันจะเกิดในเฉพาะที่แบบคล้ายๆแบบเนี้ยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ย อารมณ์ประมาณแบบนี้ครับ ที่มันเป็นห้องแบบเนี้ย ไม่งั้นก็เป็นลาน ลานกว้างแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ผมก็มาเปิดแล้วแหละ แต่ตอน ตอนนั้นผมก็เดินเดินมาอย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วอันนี้ แล้วทาง ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ สงสัยไม่ได้ ไม่ได้ทำไว้ อือหือ มีเสียงไอรอนแมนด้วยครับ Iron Warrior เอ้ย เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปตรงนี้เลยดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรไหมเอ่ย อ่ะ อยากเจอเรือ อุ้ย อืม ทางตัน อุ้ย หยาบ เอ้ย อย่าตี please don't kill me ไม่งั้นไอจะ kill you อุ้ย มีเห็นอีกแล้ว อ่ะ easy die เลยครับ ครับผม นี่ นะครับ easy die นะครับ โอเค ซึ่งเราจะต้องทำให้ มันไม่ใช่ทำเดี๋ยวเราต้องฆ่าแล้วก็เก็บ เอ่อ มันมันชื่ออะไร Wither Skeleton ชุด สคูล School นะครับ โรงเรียน ทุยไม่ใช่ แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวผม search ก่อน อยากรู้ อยากรู้ไง คนเราอยากรู้มันต้องมีการค้นหาบ้าง แปลว่ากะโหลกศีรษะ โอเคนะครับ มันอ่านออกเสียงว่าอะไรวะ
Skull.
สก กู กูก็สคูซะน่ารักเลย โอเคไหม สเกล สเกลอะไรสักอย่างนะครับ แปลว่ากะโหลกศีรษะนะครับ ก็หัวกะโหลกอะไรง่ายๆนะครับ หัวกะโหลกของ Wither Skeleton นะครับ เขาไม่เรียกว่า head นะ ถ้า head มันน่าจะเป็นทั้งหัวเลย ใส่ได้นะครับ แต่ใส่ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ yeah ใส่นี้ดีกว่านะครับ ใส่หน้ากากเจสันดีกว่านะครับ ดูหล่อกว่าเยอะเลย โอเคนะครับผม คือโอกาส spawn มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ มันก็ มันก็ไม่ได้ spawn ถึงกับอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหโคตร อย่าทำฉัน โอ้ย ไม่อยากได้นี่เพิ่มแล้วครับลูกพี่ โอ้ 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 รอ อุ้ย หยาบคายที่สุด เกิดอีกแล้ว มีวิธีง่ายง่ายกว่านั้นก็คือทุบไปเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากทุบไง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน ปิดผนึกมัน นี่น่าจะเป็นวิธีปิดผนึกที่ง่ายที่สุดนะครับ ทำแบบนี้ คนที่อยากปิดผนึกพวกอะไรแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่มันจะเกิดตรงนู้นกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ก็สองตัวใช่ไหมสองสามตัวเนี่ยครับ ก็เพิ่งได้หัวมันไปหนึ่งอันเลยนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ได้ไปตามล่าหัวมันมาแล้วล่ะ นะครับ ทั้งครบทั้งสามหัวเลยนะครับ เราต้องเก็บให้ครบทั้งสามหัวเลยนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลย นะครับ เราจะกลับไปดูนะครับ โอเค นี่ครับ มันก็ ก็ถ้าเกิดมันจะเป็นการอัญเชิญบอส ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโหดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ บอสตัวนี้ นะครับ เป็นการอัญเชิญนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอัญเชิญในเฉพาะโลก ดี เอ็น นะครับ มันก็ มาอัญเชิญ โอ้โห <laughs> แต่ จริงๆผม ผมก็อยากใช้คำอื่นนะครับ ว่านอกจากคำว่าอัญเชิญเนี่ย แต่ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ให้ ให้ ให้กำเนิดมันมันก็ยังไงอยู่นะ ต้องเรียกว่าอัญเชิญนะครับ อัญเชิญมันออกมานะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราจะได้จากมันนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกวิธี ก่อนนะครับ แต่ว่า ยังไม่บอกนะว่ามันหน้าตายังไง เพื่อ เผื่อมีคนยังไม่รู้ไงว่ามันหน้าตาไงครับ เดี๋ยวมันจะหาว่าสปอยไง เออ เนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ตื่นเต้นและระทึกขวัญนะครับ แต่ก็ ก็คงรู้กันหมดแล้วละมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไป อ่านะครับ แล้วก็อย่าลืมเอา soul sand ไปด้วยนะครับสี่อัน ซึ่งผมเอาไปครบหมดแล้วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นี่ ผมก็มาปุ๊บ ผมก็เห็นมันเออ ผมก็เลยไปตี Wither แบบ แบบคือผมเห็นฝรั่งเขาทำเป็นฟาร์มเลยนะ ฟาร์ม ฟาร์มแบบให้ให้เป็นจุดเกิดเยอะๆเฉยๆ แล้วก็ไปตีนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะยากนะครับ แบบอารมณ์แบบตีร้อยตัว drop อันนึงนะครับ แต่สักพักก็เห็นไหมครับแป๊บเดียวได้แล้ว ผมก็งงนะครับว่ามัน มันได้ง่ายจังเลยวะ ผมก็งงนะครับตอนเนี้ย อันนี้ว่างๆผมก็มาทำให้มันสวยๆนะครับ ก็ทำรอ หนึ่งจุดเก้า ออกนี่แหละนะครับ มันก็นานจริงๆเลย ผ่านปีใหม่มาเป็นเดือนแล้ว โอเคนะครับ ก็ วิธีสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือหัว Wither สามอันนะ ซึ่งผมได้มาเกินหนึ่งอันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ soul sand สะสี่อันนะครับ โอเค พอเรา อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้รวมไปเลยครับ พอเราเก็บหัวมันเสร็จแล้วก็ ยาที่ผมแนะนำจะต้องใช้นะครับ ควรจะเป็นยา regen และยา heal ซะส่วนใหญ่นะครับ ยา heal สัก นี่ครับห้องทดลองโหเข้ามาครั้งล่าสุดในปีไหนวะ นะครับ no effect นะครับ ก็อ่ะหลายคนอาจจะลืมแล้วละมั้ง ผมก็เกือบลืมแล้วแหละ ใส่นี้ใส่ ไอ้นี่ธรรมดาลงไปแล้วก็ใส่ Nether wart นะครับ ทำไมเสียงมันเบาๆวะ ต้องใส่ผมคิดไปเองนะครับ นะครับ ใส่ Nether wart ลงไปนะครับ อย่างนี้ มันก็จะเป็น no effect ก็คือเหมือนไม่มีเอฟเฟกต์อะคือตอนแรกมันเป็นน้ำธรรมดาไงใส่ไปมันก็ no effect ก็คือ เออช่างมันนะ ขอให้ขึ้นดู <laughs> สิ่งที่เราเราต้องใช้อันนี้ผมจำไม่ได้ละ ไออันนี้น่าจะ ไม่กล้า อันนี้น่าจะกันไฟนะ เดี๋ยวผมลองใช้ Apple ทองดูนะครับ ใส่มาหนึ่งอันก็ได้ครับ มันจะได้สามขวดนะครับ แล้วมันอีกยาฮิวนี่อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ มันจะมียา regen กับยาฮิว เอ๊ะ ไอ้ Ghast Tear นี่น่าจะยา regen นะครับ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอดูนี่ก่อน เออนี่ Ghast Tear นี่น่าจะ regen นะครับ ผมจำไม่ผิด แล้วก็ใส่ glowstone ไปใน อันนี้เลยครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้เวลาต่อนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ Ghast Ghast Tear นะครับ โอ้ย มันเป็นไข้แล้วมันลำบากจริงเลย อ่า regeneration ด้วยครับ ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าควรจะ ควรจะยังไงดี คือมีสองทางเลือกคือเราเก็บไว้อันหนึ่งครับ แล้วเราก็ คือผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมควรจะใช้อะไรดีวะ อันนี้เราก็เอาแค่ดื่มพอครับ ไม่ต้องใช้ทิ้งแบบโยนโยนหรอกนะครับ แต่ว่าทำหลายๆอันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ เพราะมันก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งครับ ผมคิดก่อนว่าผม มันอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันวะ อืม ไม่ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมคิดก่อน เอ่อ ถ้าเกิดเราเอาเน้น คือผมคิดไงว่าผมจะตีมันรัวๆเลยหรือเปล่า หรือว่าแบบค่อยๆชะลอมัน อืม อันนี้ผมก็จำไม่ได้ละนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาแบบนานๆแล้วกันนะครับ นานๆแล้วกัน จริงๆมันมีอีกหลายยาเลยนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันควรจะมีอะไรบ้าง มันจะมีไอ้อะไรนะ ยาที่ตีแรงนี่แหละ แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันมันใช้อะไรครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงครับ ผมลอง search ในไอ้นี้ก่อน Minecraft Poison นะครับ เพราะไม่ใช่เดมันเรียกอะไรนะ ในพวกยานี่มันมันเรียกว่าอะไรวะ Potion เออ Poison Poison นั่นมันไอเฉพาะยาพิษ P O T นี่โอ้โห มีเป็นไกด์เลยครับ ไกด์นำเที่ยว ไม่ใช่ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มาศึก เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมค่อยมาไปศึกษาเพิ่มเติมดีกว่า โอ้โห ยากเลยอะผมบอกเลย ไม่ใช่มันมีตาแมงมุมด้วยนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห มา มาเป็นแบบแผนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าไอ้นี่เอาไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่อยากทำยานะครับ ก็จะเป็นหน้าสำหรับคนที่อยากทำยานะครับ มันก็จะเป็นสอนวิธีทำยาต่างๆนะครับ อ่า นี่ไง มัน โอ้ไอตีแรงต้องใช้ โอเคครับ เป็น power เอ้ย เออ ถูก powder powder ไม่ใช่ power อันนี้นะครับ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ใส่ให้มันโหดก่อน อันนี้ก็ เอฟเฟกต์ธรรมดา นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย มีวิ่งเร็ว วิ่ง speed weakness อีก ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอะไรคืออะไร เราจะใช้ อ่ะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราใช้อันนี้แล้วกัน อืม ไม่น่า เราไม่น่าจะได้ใช้หรอก Jump Boost นี่เราก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เอาง่ายๆเราได้ ได้ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ใช้เนี่ยครับ Instant Heal แล้วก็ โอ้ Strength เราจะเน้นแรงอยู่อันหนึ่งแล้วกันนะครับ สองอันเลยแล้วกันครับ มันจะได้คุ้มๆ อันหนึ่งก็ระยะเวลา นะครับ จะได้เป็นการเดินทางของฉันของเธอ คือการเรียนรู้ <laughs> นะครับ นี่ครับ ศึก ศึกของนักรบเขาต้องเตรียมของไป ไปกันถึงขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ การเดินทางของฉันของเธอ การเรียนรู้ เย็ด โอ้โห สองร้อย ของจริงว่ะ อันนี้สามนาทีก็น่าจะเหลือๆอยู่แล้วแหละ เพราะ เพราะยามันก็ดูแล้วยามันน่าจะเหลือนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของที่ผมเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปพาไป แนะนำสถานที่ที่เราควรจะสู้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึงแล้วก็ลาจากกันแล้วล่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ต้องเรียงยาไว้ก่อน เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวมันจะลืมเลย โอเค regen ไว้กับ regen strength ต้องไว้กับ strength อันนี้ก็เก็บไปครับ เพราะมันก็เหลือๆ instant heal ไว้กับ instant heal จะมีหกอัน ขนมปัง นี่ครับก็ประมาณนี้แหละฮะ อันนี้เดี๋ยวเรียงให้มันสวยๆ โอเคนะครับ ก็เอาไปนว่าอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ไม่ได้พูดคำนี้มานานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ด้านล่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สำหรับ Minecraft วันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย